สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูเมย์ค่ะ ในเสริมทักษะทางด้านคณิตศาสตร์นั่นเอง วันนี้เรายังเรียนเกี่ยวกับการฝึกนับจำนวนจากภาพกันอยู่นะคะเด็กๆ แต่วันนี้จำนวนจะค่อนข้างเยอะขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องช่วยครูเมย์สังเกตแล้วก็นับนะคะ ว่าแต่ละชนิดจะมีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัวกันเอ่ยเราก็จะไปเรียนรู้นะคะ ทั้งตัวเลขของอาราบิก แล้วก็ตัวเลขหนังสือค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มฝึกนับจำนวนกันเลยค่ะ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะเด็กๆ ที่เราได้ฝึกนับจำนวนตัวเลขจากภาพกันไป เดี๋ยววันนี้เราจะมาทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ในเสริมทักษะคณิตศาสตร์นั่นเอง เด็กๆจะต้องฝึกฝนบ่อยๆนะคะ เพื่อที่เราจะได้จำตัวเลขได้นั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูรูปแรกกันเลยค่ะ รูปแรกคือรูปอะไรคะ แพะนั่นเอง แต่เอ๊ะ แพะจะมีกี่ตัวเอ่ย เรามานับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม มีแพะทั้งหมด สาม ตัว สอ อามอ สาม เด็กๆช่วยคุณครูเมหาสิคะ เลขสามอาราบิกอยู่ตรงไหนนะ เด็กๆเจอหรือยังคะ เก่งมากเลย อยู่ตรงนี้นี่เอง รูปต่อไปคือรูปอะไรคะ ใช่แล้วนกฮูกนั่นเอง เรามานับนกฮูกกันค่ะ มีทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีนกฮูกทั้งหมด ห้า ตัว หอ อา หา ไม่โท ห้า เด็กๆลองมาช่วยคุณครูดูสิคะ เลขห้าอาราบิกอยู่ตรงไหนนะ เด็กๆเจอหรือยังคะ อยู่ตรงไหนเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ ตรงนี้นี่เอง เรามาดูรูปภาพต่อไปค่ะ รูปอะไรเอ่ย ปลาหมึกใช่ไหมคะ เรามานับปลาหมึกกันค่ะ ว่ามีทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีปลาหมึกทั้งหมด เจ็ด ตัว จอ เอ ดอ เจ็ด เด็กๆลองมาช่วยคุณครูหาสิคะ เลขเจ็ดอาราบิกอยู่ตรงไหนนะ เด็กๆเจอหรือยังคะ เก่งมากเลย ตรงนี้นี่เอง เลขเจ็ดอาราบิก ต่อไปรูปอะไรเอ่ย ปลานั่นเอง เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับสิคะ มีปลาทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีปลาทั้งหมด เก้า ตัว กอเอาเกาไม่โท เก้า เด็กๆลองช่วยคุณครูเมหาสิคะ เลขเก้าแอราบิกอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงไหนนะ เด็กๆเจอหรือยังคะ คุณครูเมย์เจอแล้วนะคะ ใช่แล้วเก่งมากเลย อยู่ตรงนี้นี่เอง เลขเก้าฮินดูอาราบิก เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมเอ่ย นับตัวเลขจากภาพถูกต้องหรือเปล่าคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆฝึกฝนบ่อยๆนะคะ เพื่อที่เราจะได้นับตัวเลขได้ถูกต้องนั่นเองค่ะ
ต่อไปให้เด็กๆนะคะ หยิบแบบฝึกเสริมทักษะพัฒนาการทางด้านคณิตศาสตร์ขึ้นมาได้เลย เด็กๆอย่าลืมเตรียมอุปกรณ์ดินสอสีให้พร้อมด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกันเลยค่ะ
ต่อจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมคะ เด็กๆเปิด หนังสือนะคะ คณิตศาสตร์ แล้วก็เปิดให้เจอหน้าเดียวกับคุณครู เดี๋ยวเรามาอ่านคำสั่งกันก่อนค่ะ ระบายสีภาพตามจำนวนที่กำหนดให้ ระบายสีภาพตามจำนวนที่กำหนดให้ เหมือนเดิมเลยค่ะเด็กๆ ต่อจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมคะ ครั้งที่แล้วที่เราระบายไปจำนวนจะเป็นยังไงคะ ค่อนข้างน้อย แต่วันนี้คุณครูเมย์แอบสังเกตดูนะคะ จำนวนค่อนข้างจะเยอะค่ะ เด็กๆต้องตั้งใจแล้วมาช่วยกันนับนะคะ เรามาดูที่ข้อแรกเลยค่ะ นี่เลยตัวหนังสือเรามาอ่านกันก่อนนะคะเด็กๆ หออาหาไม่โทห้า ตัวหนังสือห้าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะระบายรูปอะไรเอ่ยแพะนั่นเอง เราก็จะต้องระบายแพะทั้งหมด ห้า ตัวใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามานับแล้วก็ระบายไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจะระบายแพะทั้งหมด ห้า ตัว เดี๋ยวเด็กๆมาระบายพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ เรามานับกันอีกทีนะคะว่าเราระบายครบทั้งห้าตัวหรือเปล่าเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะนี่เลยตัวหนังสือเรามาอ่านกันก่อนนะคะเด็กๆ ป แอ ด แปด ตัวหนังสือแปดนั่นเอง นี่เลยเราเราจะมาระบายสุนัขนะคะทั้งหมดแปดตัวใช่ไหมคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เมื่อเด็กๆนับจนครบแล้วนะคะ เรามาเริ่มระบายสีกันเลยค่ะ เราลองมานับกันดีกว่าว่าเราระบายครบจำนวนทั้งแปดหรือเปล่าคะ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ตัวที่หก ตัวที่เจ็ด และตัวที่แปด เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อมาเลยนะคะ นี่เลย เราจะมาระบายปลา แต่เอ๊ะ จะมีปลาเนี่ยที่เราจะต้องระบายเนี่ยทั้งหมดกี่ตัวนะคะ เรามาอ่านตัวหนังสือกันก่อนนะคะเด็กๆ จอ เอ ดอ เจ็ด ทั้งหมดกี่ตัวคะ เจ็ดตัวนั่นเอง เดี๋ยวเรามานับก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เมื่อเรานับจนครบแล้ว เราก็เลือกสีแล้วเราก็ไประบายสีปลากันเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ ระบายกันครบหรือเปล่าเอ่ย เรามานับกันดีกว่าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อมาเลยนะคะเด็กๆ พี่นกคู่ใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วเราจะระบายพี่นกคู่ทั้งหมดกี่ตัว เรามาอ่านตัวหนังสือกันก่อนนะคะเด็กๆ ก เอา เกา ไม่โท เก้า เท่าไหร่คะ เก้า นั่นเองแต่เอ๊ะ เดี๋ยวลองมานับกันดีกว่าค่ะว่า ระบายทั้งหมดเก้าตัวเนี่ยจะอยู่ตรงไหนบ้างคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก่งมากค่ะ เมื่อเรานับจนครบแล้วนะคะเด็กๆ เราจะเริ่มระบายสีกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ เดี๋ยวลองมานับกันอีกทีนะคะ ว่าเราระบายครบหรือเปล่าเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ และสุดท้ายใช่ไหมคะ รูปอะไรคะเด็กๆ เก่งมากเลยปลาหมึกนั่นเอง แต่เอ๊ะ แล้วเขาจะให้เราระบายปลาหมึกทั้งหมดกี่ตัว เรามาอ่านตัวหนังสือกันก่อนนะคะเด็กๆหอโอกอหก เท่าไหร่คะ หกนั่นเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เมื่อเด็กๆนับจนครบแล้วต่อมาเรามาระบายสีกันดีกว่าค่ะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ เดี๋ยวลองมานับกันอีกทีนะคะ ว่าเราระบายครบทั้งหกตัวหรือเปล่าเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก่งมากๆเลยค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมกลับมาตรวจอีกทีนึงว่าเราระบายครบกันหรือเปล่าเอ่ย ก็อย่าลืมค่ะ มาเขียนชื่อแล้วก็ชั้นของตัวเองให้ถูกต้องนะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เก็บอุปกรณ์การเรียนเข้าที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะเด็กๆจบไปแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกเสริมทักษะทางด้านคณิตศาสตร์นั่นเอง เป็นยังไงคะเด็กๆ นับจำนวนกันถูกไหมเอ่ย แล้วระบายสีรูปล่ะคะ ครบหรือเปล่านะ สุดยอดเลยค่ะ เด็กของคุณครูเมย์เก่งมากๆเลยนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สามารถถ่ายรูปนะคะ มาให้เพื่อนๆและคุณครูชมได้ทางไลน์นะคะ เดี๋ยวคุณครูเมย์จะรอกดไลค์เด็กๆทุกคนเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะสำหรับการฝึกนับจำนวนในต้นคลิปที่คุณครูเมย์นำมาฝากนะคะ เด็กๆสามารถนะคะ ย้อนชมคลิปได้บ่อยๆเลย ทั้งการนับจำนวนสัตว์ใช่ไหมคะ แล้วก็การเรียนรู้เรื่องของตัวหนังสือแล้วก็ตัวเลขอาราบิกนั่นเอง เราจะต้องฝึกฝนบ่อยๆนะคะ เราจะได้จำตัวเลขได้ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูเมย์ก็ขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ครูเมย์ด้วยนะคะ